สวัสดีค่ะ ชื่อพี่อะไรคะ
ครับ ชื่อท็อปครับผม
พี่ท็อป พี่ท็อปมาจากแก๊ง
อ่า Superbike Society ครับ
เรียกเป็นแก๊งเลย
ใช่
Superbike Society
เอาเอาเอาเป็นเป็นทีมดีกว่าไม่เป็นทีมดีกว่า
เป็นทีมทีม Superbike Society ในทีมพี่มีกี่คนคะ
ใช่ ใช่ครับผม อืมถ้านับเป็นคันดีกว่านะเพราะว่า superbike น่าจะประมาณประมาณประมาณสามสิบคันครับ
เออ เป็นคันก็ได้ สามสิบคัน
ใช่ครับผม
สามสิบคันนี่คือที่ที่จอดจอดอยู่ตรงนี้
ใช่ก็เพื่อนๆที่จอดอยู่รอบๆแล้วก็มีบางส่วนกลับไปแล้ว
ค่ะ ถามนิดนึงทำไมถึงชอบขับมอไซค์คะ
จริงๆแล้ว
ซึ่งราคาพวกนี้ซื้อรถยนต์ได้เลย
<laughs> จริงๆแล้วมันมันก็เหมือนกับว่าถ้าผู้ชายนะถ้าผู้ชายบางทีมันก็คืออีกอีกอย่างหนึ่งที่ที่ทุกคนต้องมีทุกคนก็อยากได้ตั้งแต่เด็กจนโตมาแล้วก็ใฝ่ฝันใช่ไหมครับจนวันหนึ่งเรามีมันคือของเล่นนะนะครับแต่ว่าก็ถือว่าเป็นอีกอย่างหนึ่งที่เราอยู่ด้วยกับเขาแล้วเรามีความสุขอะครับผมเราก็ชอบ
ของเล่นพี่แพงมากเลยนะคะ
อ๋อ
ราคาเป็นแสนเลยของเล่นเนี่ย
ครับ
อ่ะแล้วพี่มาร่วมงานนี้ได้ยังไงคะ Midnight Race ครั้งที่หนึ่งของเรา
ก็ จริงแล้วเนี่ยได้โอกาสเรียนเชิญจากทางคุณอูคุณอัดคุณเอกก็คือเป็นทางเจ้าคนที่ดูแลเกี่ยวกับเรื่องสำเพ็งสองโครงการนี้ทั้งหมดนะครับก็ก็ให้เกียรติกับพวกเราได้มาร่วมงานเพราะปัจจุบันเดิมทีก็คือได้ขี่รถเล่นด้วยกันอยู่แล้วตลอดเวลานะครับก็เหมือนกับว่าให้ความร่วมมือแล้วก็มาช่วยงานนี่คือเป็นเป็นงานเป็นครั้งแรกนะครับที่จัดงานด้วยสถานที่ที่แห่งนี้นะครับก็
ค่ะ อืม ชอบไหมชอบไหม
ถือว่าประสบความสำเร็จมากครับผมก็ยิ่งใหญ่
ค่ะ
feedback กลับมาในเรื่องของสถานที่ดีมากครับ
ค่ะ แล้วชอบอะไรที่สุดในงานนี้คะ ความรู้สึกส่วนตัวเลยชอบอะไรที่สุด
จริงๆก็คือชอบคนข้างๆนะครับเอาไม่ใช่ก็
ตายแล้วไปไม่ถูกเลย
<laughs> ก็คือว่าชอบบรรยากาศโดยรวมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันเป็นการได้รวบรวมคนที่รักรถในวงการมอเตอร์สปอร์ตทั้งหมดได้มารวมกันตรงนี้จริงๆแล้วตรงนี้น่าจะเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของฝั่งธนบุรีของกรุงเทพมหานครที่จะถูกจัดกิจกรรมงานอีเวนต์แบบนี้เกิดขึ้น
อืม
ตลอดไปหลังจากนี้เป็นต้นไปนะครับ
อืม
ครับผม
โอ้โห พูดดีงามค่ะ เอ็ม ซี ไม่ต้องพูดอะไรแล้ว <laughs> โอเคค่ะพี่คะฝากเชิญชวนนิดนึงนะคะว่าครั้งหน้า
ครับ ครับ
Midnight Race ครั้งที่สองเราจะจัดขึ้นอีกแน่นอน
อืม
เชิญชวนคนที่ดูอยู่หน่อยว่าอยากให้เขามาร่วมกิจกรรม
ก็จริงๆแล้ว Midnight Race ครั้งที่สองเกิดขึ้นแน่นอนครั้งที่หนึ่งถูกจัดขึ้นด้วยความตั้งใจแต่ยังไม่ได้เต็มที่นะครับก็คือเป็นการคิดเล่นๆของบรรดาพี่ๆทุกๆคนและถูกจัดขึ้นมาแต่ feedback กลับมานี่ถือว่าเกินความคาดหมายพวกเรารู้สึกว่าภูมิใจดีใจมากนะครับและครั้งที่สองถูกจัดขึ้นแน่นอนเพราะที่นี่คือสถานที่แห่งใหม่ที่ถูกจัดงานอีเวนต์กิจกรรม
ดีมาก
organize ต่างๆจะมาลงที่สำเพ็งสองฝั่งนี้ทั้งหมดครับผม
สุดยอดค่ะ เอ็ม ซี ไม่ต้องสรุปอะไรแล้วนะคะ <laughs> ล้อเล่นค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
ก็ใครบอกว่าเป็นคอบิ๊กไบค์นะคะ ก็อย่าลืมงานหน้าครั้งหน้า Midnight Race ครั้งที่สองจะเป็นคอบิ๊กไบค์ใช่แล้วหรือว่าเป็นรถแต่งเองก็มาดูกันได้
ใช่เจอกันแน่นอนครับ ถูกต้องครับ
แล้วก็ยังมีกิจกรรมอื่นให้คุณสนุกอีกเพียบนะคะ เอาแหละวันนี้เดี๋ยวเราไป
ซีพริตตี้สวยๆเยอะมากนะ
เอ็มซี เอ็มซี
งานนี้บอกเลย
City อันนี้ต้องเน้นเลยโคโยตี้ด้วยล้างรถอยู่ตรงนู้น
ใช่โคโยตี้ ใช่ครับ
ได้ไปดูอยากไปดูใช่ไหมคะ
ล่อนกันมันมากเลยครับ
อ่ะเดี๋ยวเราขออนุญาตไปดูโคโยตี้ต่อก่อนนะคะ
ได้ครับ
เอาละค่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่ค่ะบ๊ายบา
ครับ
ย